เรือนหอนีโน่ เมทนีคืนอิสระหลังพาอยู่กิน 8 ปี ย้อนกลับไปปิดฉากรักไปอีกคู่สำหรับดาราพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี อย่างนีโน่ เมทนี บุรณศิริ วัย 48 ปี ที่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยว่าได้เลิกรากับจอย สอนฤทัย อัครอิทธินันท์วัย 37 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานถึง 8 ปี นีโน่ เมทานีกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนกับภรรยาได้ทดลองแยกกันอยู่มา 1 ปีแล้ว กระทั่งล่าสุดได้ไปจดทะเบียนหย่ากันที่สำนักเขตราชเทวี ส่วนสาเหตุนั้นตนไม่ขอระบุเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ หรือต่อความยาวสาวความยืดอีก แต่อยากจะบอกว่าเราเลิกกันด้วยดี เป็นเพื่อนกันได้ ไปกินข้าวด้วยกันได้ อย่างไรก็ดีรายงานข่าวระบุว่า สาเหตุของการเลิกร้างเป็นเพราะทั้งคู่นี้มีมุมมองในวงการใช้ชีวิตต่างกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน ฝ่ายชายเป็นคนในวงการบันเทิง ทำให้ไม่ค่อยมีเวลา บวกกับมีคนที่มีเพื่อนฝูงมาก ขณะที่ฝ่ายหญิงต้องการเวลาและอยากใช้ชีวิตแบบครอบครัวร่วมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็พยายามปรับตัวเข้าหากัน และทดลองแยกกันอยู่ เพื่อให้เวลาแต่ละฝ่ายได้คิดว่าจะทำอย่างไรกับชีวิต ส่วนเรื่องทรัพย์สินรายงานข่าวระบุว่า หลังหย่าร้างต่างฝ่ายต่างแยกกันชัดเจน อะไรที่เป็นชื่อของฝ่ายชายก็เป็นของฝ่ายชาย อะไรที่เป็นชื่อของฝ่ายหญิงก็เป็นของฝ่ายหญิง โดยทั้งคู่ไม่มีทรัพย์สินที่ใช้ชื่อร่วมกัน ส่วนสินสอดตกเป็นของฝ่ายหญิงทั้งหมด และฝ่ายหญิงก็ไม่ได้เรียกค่าเลี้ยงดูหรือสินไหมนอกเหนือจากนี้ ไม่นานมานี้นีโน่ เมทนีได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการดังว่า เอาจริงๆ เรื่องโดนสาวสวยเอาของไปของพี่เจอบ่อยมาก แต่ครั้งที่โดนเกือบหมดตัวเพราะพี่พาน้องเขาไปบ้าน ก็ตามภาษาผู้หญิงกับผู้ชาย ที่เขาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 หลังเสร็จกิจพี่ก็หลับ ระหว่างนั้นน้องเขาก็เอาแหวนนาฬิกาของพี่ไปหมด เพราะแหวนกับนาฬิกาพี่ถอดไว้ที่หัวเตียง แล้วน้องเขาก็พร้อมออกจากบ้านพี่ไปพร้อมของสิ่งนั้น พี่นีโน่เล่าต่อว่าโชคดีที่น้องเขาเอาสร้อยคอไปไม่ได้ เพราะลักษณะท่านอนของพี่ชอบเอามือซุกไว้ที่ใต้คาง และสร้อยทองพี่ก็ยังเอาไว้ที่คอ เขาเลยหยิบไปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรพอดีพี่ไปตามที่ต้นสังกัดของน้องเขา เรียกได้ว่าบุกถึงที่ เราก็ได้ของคืนมา จะบอกไว้ก่อนเลยว่าน้องคนนั้นเขาดังด้วย ดังทั้งในค่ายและนอกค่าย ดังกึ่งๆจะเข้าวงการบันเทิงของเราด้วย